เช่นเดียวกับจังหวัดสงขลานะคะวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มีการรับมอบถุงยังชีพจำนวน 500 ชุด จากบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนค่ะ เพื่อนำไปช่วยเหลือนะคะผู้ที่เข้ารับการกักตัวในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ นายจรัสเกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะพร้อมด้วยนายจรัญจันตรปานปลัดจังหวัดสงขลาร่วมกันรับมอบถุงยังชีพจำนวน 500 ชุด ประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคและก็สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีวิตประจำวันค่ะทางข้าวสารนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องน้ำมันพืชน้ำปลาน้ำตาลทรายเป็นต้นจากบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนค่ะนำโดยนางสาวสรินทิพย์ศรีทองคำผู้จัดการแผนกองค์กรสัมพันธ์และนายณัฐพลอมอภิญญาณผู้จัดการแผนกฐานสนับสนุนสงขลาเพื่อช่วยเหลือผู้กักกันตัวจากสถานการณ์การระบาดในพื้นที่จังหวัดสงขลา ซึ่งจากสถานการณ์การระบาดของโรคนะคะพบว่าในระลอกเดือนเมษายนพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการระบาดในแหล่งชุมชนที่มีครัวเรือนตั้งอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นซึ่งง่ายต่อการแพร่ระบาดค่ะจึงจำเป็นจะต้องมีการปิดพื้นที่ชุมชนและให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงกักตัวเองอยู่ในบ้านเป็นเวลา 14 วันตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขค่ะที่ได้มีการกำหนดทำให้ประชาชนในกลุ่มดังกล่าวไม่สามารถออกไปประกอบอาชีพขาดรายได้ในการเลี้ยงดูตัวเองและก็ครอบครัว ซึ่งเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์ดังกล่าวค่ะทางบริษัทปตท.สำรวจและก็ผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนจึงได้สนับสนุนถุงยังชีพจำนวน 500 ชุดไปช่วยเหลือประชาชนที่ถูกกักตัวในสถานการณ์การระบาดพร้อมกับส่งกำลังใจและก็ความห่วงใยไปให้พี่น้องประชาชนชาวสงขลานะคะให้ก้าวข้ามผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ นอกจากนี้นะคะทางจังหวัดสงขลาก็ยังได้รับมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคค่ะจากทางด้านนะคะของสมาคมโลจิสติกส์และขนส่งภาคใต้รวมถึงบริษัท NRC Property จำกัดค่ะในการนำไปช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะ นายจรัสเกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะเข้ารับมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคประกอบด้วยข้าวสารนะคะจำนวน 200 ชุดปลากระป๋องจำนวน 1,000 กระป๋องแล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวน 10 แพ็ครวมถึงนมกล่องอีกจำนวน 10 ลังจากสมาคมโลจิสติกส์และขนส่งภาคใต้รวมถึงบริษัท NRC Property จำกัดนำโดยนายกิติชัยธรรมสิริพงษ์นายกสมาคมโลจิสติกส์และขนส่งภาคใต้นางรุ่งรัตน์ชัยจิรธิกุลนายกกิตติมศักดิ์สมาคมโลจิสติกส์และขนส่งภาคใต้ค่ะนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้กล่าวขอบคุณนะคะทางสมาคมโลจิสติกส์และขนส่งภาคใต้และบริษัท NRC Property จำกัดค่ะที่ได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย จากเชื้อไวรัสที่กำลังระบาดในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยเฉพาะการให้ความช่วยเหลือประชาชนนะคะที่ต้องกักตัวภายในชุมชนเนื่องจากเกิดการระบาดและก็ไม่มีรายได้จากการประกอบอาชีพค่ะ ขณะที่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ทางจังหวัดสงขลาก็ได้มีการผ่อนปรนเรื่องของมาตรการการประกอบกิจการภายใต้การปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและก็การควบคุมการระบาดของโรคในสถานที่บางแห่งนะคะ แต่ว่าก็ยังคงไว้ซึ่งเรื่องของการขอความร่วมมืองดออกนอกเคหสถานในเวลากลางคืนเหมือนเดิมค่ะ